อ่ะมาดูกันต่อนะ ก็ยังเป็นเรื่องของการแก้สมการกำลังสอง คราวนี้นะเรามาดูกรณีที่มันแก้สมการกำลังสองแบบแยกตัวประกอบไม่ได้ ก็คือเราแยกเป็นสองวงเล็บไม่ได้ นะมันจะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งที่น้องๆจำเป็นต้องรู้นะจำเป็นต้องรู้คือการใช้สูตรสมการกำลังสองนะสูตรจริงๆมันมีที่มาแต่ครูไม่ได้แสดงให้ดูนะให้น้องจำสูตรและใช้สูตรให้เป็นก็พอนะโอเคเรามาดูกันนะถ้าเกิดเราบอกว่าถ้า ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์แล้วเนี่ยจะได้ว่าเขาพิสูจน์มาเรียบร้อยเลยว่า x จะได้เป็นลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ มีข้อสังเกตอยู่อย่างคือไอ้เครื่องหมายตรงนี้คือบวกลบคำว่าบวกลบแปลว่าคำตอบของมันจะมีสอง สองคำตอบคือคำตอบที่ใช้บวกตัวหนึ่งกับคำตอบที่ใช้ลบตัวหนึ่ง นะมันคืออะไรเดี๋ยวครูไปยกตัวอย่างให้ดูแต่ก่อนอื่นสิ่งที่เราจะต้องรู้นอกจากจำสูตรให้ได้แล้วสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือ A คืออะไร B คืออะไร C คืออะไรนะดูกันดูจากสมการอย่างนี้นะสังเกตนะจำเป็นเลยนะ A จะต้องเป็นสัมประสิทธิ์ของตัว x ยกกำลังสอง B จะต้องเป็นสัมประสิทธิ์ของตัว x ยกกำลังหนึ่งส่วน C จะต้องเป็นค่าคงที่ที่ไม่ติดตัวแปร x และย้ำการที่จะเป็น A B C ได้นั้นสมการไอ้ฝั่งตรงข้ามนี้จะต้องเป็นศูนย์เสียก่อน โอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมการหนึ่งให้เราเรียงนะเรียงพหุนามจากเลขชี้กำลังสูงสุดกำลังสองกำลังหนึ่งค่าคงที่แล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ถึงจะเอามาใช้ได้ว่าเป็น A B C นั่นคือประการแรกที่น้องต้องห้ามลืมนะสองเมื่อเรารู้ว่า A เป็นเท่าไหร่ B เป็นเท่าไหร่ C เป็นเท่าไหร่จำสูตรให้ได้แล้วก็ใช้สูตรให้เป็นแค่นั้นเองจบเลย โอเคไหมเดี๋ยวครูจะลองทำให้ดูหนึ่งข้อ ข้อนี้ ให้แก้สมการ x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ให้น้องสังเกตดูว่าข้อนี้เฮ้ย อะไรคูณกันได้ลบหนึ่งแล้วลบกันแล้วได้ลบหนึ่งเหมือนกัน มันใช่บวกหนึ่งกับลบหนึ่งไหมเนาะถ้า x บวกหนึ่งกับลบหนึ่งคูณกันได้ลบหนึ่งใช่แต่เวลามันบวกกันมันได้ศูนย์มันไม่ได้เป็นลบหนึ่ง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่ามันไม่สามารถแยกตัวประกอบเป็นจำนวนที่เราคุ้นเคยได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราแยกตัวประกอบไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะทำยังไง ให้ใช้สูตร เรามาดูกันนะเวลาใช้สูตรข้อนี้นะ A คืออะไรนะ สังเกตดูนะ เราเรียงเทอมเรียบร้อยแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นศูนย์เรียงเทอม x กำลังสอง x กำลังหนึ่งแล้วค่าคงที่ปุ๊บ เมื่อเราได้นี้เสร็จปุ๊บ เราก็ใส่เลยครับ A คือสัมประสิทธิ์ของ x ยกกำลังสอง ถ้าไม่มีสัมประสิทธิ์แปลว่ามันมีเลขหนึ่งอยู่ a เป็นหนึ่ง b ล่ะ b คือสัมประสิทธิ์ของ x กำลังหนึ่งสังเกตนี้ลบ x แสดงว่าสัมประสิทธิ์มันคือหนึ่งแต่มีเครื่องหมายเป็นลบ ดังนั้น b จึงเป็นลบหนึ่งแล้วก็ c ล่ะ c ก็คือค่าคงที่คือลบหนึ่งเหมือนกัน ได้ a b c เสร็จปุ๊บ เราเอามาเข้าสูตร เอามาเข้าสูตรนี่สูตรครูไม่เขียนนะ สูตรคืออันนี้นะ ครูจะใส่เลย เพราะฉะนั้นจะได้ว่าจะได้ว่า x เท่ากับลบ เครื่องหมายลบนี่มันมีอยู่แล้วนะ แล้วก็ b b คืออะไร b คือลบหนึ่งนี่สังเกตมันซ้อนกันอยู่นะ ต้องใส่แบบนี้เลยนะ ลบ b บวกลบ square root b คืออะไร b คือลบหนึ่งยกกำลังสองแล้วก็ลบ c คือค่าคงที่ที่ต้องใส่ทุกครั้ง a คืออะไร a คือตัวที่อยู่หน้า x กำลังสองก็คือเลขหนึ่ง c คืออะไร c คือลบหนึ่งสังเกตนะเครื่องหมายเอามาหมดนะซีเรียสเรื่องเครื่องหมายมาก ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วยสองคูณด้วย a a คือหนึ่ง นี่คือแทนค่าสูตรเสร็จแล้วนะ นี่คือแทนค่าสูตรเสร็จแล้วต่อไปแล้วก็นะทำให้มันเป็นผลสำเร็จซะ ลบเจอลบเป็นบวก บวกกับลบแปลว่ามันมีสองค่าเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะ ส่วนตรงนี้ square root อะไร ลบหนึ่งยกกำลังสองลบยกกำลังสองลบยกกำลังเลขคู่ได้บวก ดังนั้นก็จะได้เป็นหนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่งตัวนี้สังเกตนะลบสี่คูณหนึ่งคูณลบหนึ่งลบคูณลบเป็นบวกสี่คูณหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้สี่ส่วนด้วยสองคูณหนึ่งก็เป็นสองตัวนี้ก็จะได้อะไร ตัวนี้ก็จะได้เป็นหนึ่งบวกลบ square root ห้าแล้วก็ส่วนด้วยสองจบแล้วจริงๆแล้วจบแล้วนะ แต่หลายคนงง เฮ้ยบวกลบแปลว่าอะไร บวกลบแปลว่าคำตอบมีสองคำตอบคำตอบมีสองคำตอบประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วย x จะมีค่าที่เป็นหนึ่งบวก square root ห้าส่วนด้วยสอง หนึ่งตัว กับหนึ่งลบด้วย square root ห้าส่วนด้วยสองอีกหนึ่งตัวคำตอบจะมีสองคำตอบดังนี้นั่นเอง โอเคไหม ใครฟังไม่ทัน ย้อนกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะ อย่าลืมฟังหลายๆรอบก็ได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องฟังรอบเดียวแล้วต้องเข้าใจ เก็บรายละเอียดให้หมด สิ่งที่สำคัญของเรื่องนี้คือเรื่องเครื่องหมายนะครูให้เป็น question mark เอาไว้ สิ่งที่สำคัญของเรื่องนี้คือเรื่องเครื่องหมาย น้องลองไปฝึกทำดูหลาย ๆ ครั้งแล้วเดี๋ยวน้องจะค่อยๆรู้เองไอ้ที่ครูพูดคืออะไร คนจะผิดเครื่องหมายกันเยอะ โอเคไหมนะลองดูอีกสักข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งมันแตกต่างจากข้อแรกยังไง อีกข้อหนึ่งมันต่างจากข้อแรกง่าย ๆ ก็คือ a a ไม่ใช่หนึ่งนะถ้า a ไม่ใช่หนึ่งก็คือก็เป็นตัวเลขตามนั้นแหละนะเพราะฉะนั้นจากข้อนี้นะหนึ่งมันแยกตัวประกอบได้ไหมถ้ามันแยกได้แยกเลย ถ้ามันแยกไม่ได้ถึงใช้สูตร มีคำถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดมันแยกได้อะเราอยากจะใช้สูตรได้ไหมได้ไม่มีปัญหาคำตอบเท่ากันนะไม่มีใครว่าแต่มันเสียเวลานะถ้าเราสามารถแยกตัวประกอบได้แยกถูกนะยกเว้นแต่ว่าไม่มีความมั่นใจจะใช้สูตรก็ไม่ว่ากันแต่เสียเวลานะ นะอ่ะโอเคเรามาดูกันข้อนี้ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก x ลบสองเท่ากับศูนย์นะขั้นแรกดูก่อนเฮ้ยแยกได้ไหมตึ๊ดตัดตึ๊ดตัดตึ๊ดตัดจาก จากการมองคร่าวๆแยกไม่ได้เมื่อมันแยกไม่ได้ปุ๊บทำไงใช้สูตรสูตรเราจำให้ได้นะลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้ a เป็นอะไร a คือตัวที่อยู่หน้า x กำลังสองคือเลขสอง b คือตัวที่อยู่หน้า x กำลังหนึ่งคือ เลขหนึ่งส่วน c คือตัวที่อยู่ค่าที่ไม่ใช่ติด x ก็คือลบสอง เสร็จปุ๊บเราเข้าสูตรนะเราเข้าสูตรเข้าช้าๆค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ทีละตัวอย่าเพิ่งลัดขั้นตอนถ้าน้องยังไม่แม่นอย่าลัดขั้นตอนเพราะฉะนั้นจากสูตรจะได้ว่า x จะมีค่าเท่ากับลบ b b คือหนึ่งบวกลบ square root b ก็คือหนึ่งยกกำลังสองลบด้วย c a คือสอง c คือลบสองนะส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วย <coughs> สองคูณด้วย a ก็คือสองอย่างนี้นะแทนค่าเสร็จแล้วก็คิดเลขนิดนึงก่อนก็จะได้เป็นอะไรเอ่ยก็จะได้เป็นลบหนึ่งบวกลบ square root อะไรเอ่ยหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งลบเจอลบเป็นบวกสี่ สอง แปด แปดคูณสองเป็นสิบหกส่วนด้วยสี่เห็นไหมได้ออกมาละ x ออกมาได้สองค่าแต่ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวเขียนไว้ตรงนี้เท่ากับลบหนึ่งบวกลบหนึ่งบวกสิบหกก็เป็น square root สิบเจ็ดส่วนด้วยสี่ จริงๆตอบอย่างนี้ก็ได้เลยนะแต่ว่าถ้าใครไม่รู้เนี่ยมันมีคำตอบอยู่สองคำตอบก็คือ x จะมีค่าเท่ากับอะไรลบหนึ่งบวก square root สิบเจ็ดส่วนสี่ตัวหนึ่งกับลบหนึ่งลบ square root สิบเจ็ดส่วนสี่อีกตัวหนึ่งคำตอบจะมีสองคำตอบ โอเคไหมนะลองไปฝึกใช้ดูนะครูย้ำนะหัวข้อนี้สำคัญสำหรับกรณีที่มันแยกตัวประกอบไม่ได้จำเป็นต้องใช้สูตรนะฝึกให้แม่นๆนะโอเค เดี๋ยวเจอกันข้อถัดไปน่าจะยากกว่านี้ครับผม